สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเราครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่เลยคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับมาดามกอล์ฟ organizer และก็กูรูนางงามของเรานั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ มาในงานของ Miss Grand ให้กล่าวนิดหนึ่งค่ะ
คือจริงๆก็ภูมิใจในเวทีของมิสแกรนด์นะคะ ก็ภูมิใจผู้จัดคือคุณณวัฒน์พี่ณวัฒน์ของเราค่ะ
ค่ะ
จัดทุกปีเนี่ยขอบอกตรงว่าดูดีสวยยิ่งใหญ่และอลังการนะคะ แล้วก็ดูดีจริงๆคอนเซปต์แต่ละปีนะไม่เหมือนกัน
อืม
รู้สึกปีนี้มีคอนเซปต์เป็นเกี่ยวกับเรื่องอีสานหรือไงเด็ดกับว่าคิดว่าจะดีที่สุดเราก็ยังไม่เห็นนะฮะแต่จริงๆแล้ว
อืม ค่ะ
ต้องยอมรับนะฮะการ management นะคะคอนเซปต์แสงสีเสียงทุกอย่างยิ่งใหญ่อลังการ แล้วจริงๆเนี่ยเวทีมิสแกรนด์เราก็ต้องชื่นชมน้องๆทั้ง 77 จังหวัดนะคะเป็นน้องๆที่หนึ่งกล้า present กล้าแสดงออกแล้วก็ทำได้ดีแล้วก็อย่างหนึ่งนะฮะเวทีของมิสแกรนด์เนี่ยเป็นเวทีที่สื่อในสิ่งที่ดีแล้วก็สวยงาม
อืม
มิสแกรนด์ของพี่ณวัฒน์นะคะเป็นเวทีที่ว่าทรงเกียรติจริงๆ
อืม
คือคอนเซปต์การเดินแบบทั้งหมดเนี่ยคือการประกวดเนี่ยไม่ว่าชุดราตรี
ค่ะ
ชุดว่ายน้ำชุดลำลองเนี่ยสวยหมดนะคะโดยเฉพาะชุดประจำจังหวัดเนี่ยโอ้โหขอยอมรับว่าเลิศหรูและอลังการ แล้วก็ทำได้อ่านโจทย์ของแต่ละจังหวัดได้ตีโจทย์จริงๆสมมติว่าเดินมาหมายเลข1เนี่ยก็รู้เลยว่านี่คือจังหวัดอะไรไม่ต้องบอกประกาศว่าเป็นจังหวัดอะไร
อืม อืม
หรือเดินหมายเลข2จน77จังหวัดจะรู้เลยว่าชุดแต่ละคนที่ใส่เนี่ย
ค่ะ
present ถึงจังหวัดได้ดีแล้วก็สุดยอดจริงๆ แล้วส่วนชุดราตรีเนี่ยที่ยินข่าวว่าดีไซเนอร์หรือพี่เลี้ยงเนี่ยตั้งใจทำเวทีนี้ขอยอมรับว่าจัดได้ดีเยี่ยม
ได้เลย
แล้วก็ไปดูทุกปีนะ แสงสีเสียงเนี่ยสุดยิ่งใหญ่อลังการก็ขอชื่นชมแล้วน้องๆทุกคนเนี่ยก็มีผลงานแล้วก็มาดามกอล์ฟเนี่ยก็ได้จากรับเกียรติจากพี่ณวัฒน์นะฮะจากเวทีมิสแกรนด์เนี่ยได้ให้นางแบบเนี่ยฮะนางงามเนี่ยมาเดินแฟชั่นโชว์ด้วยต้องขอขอบคุณเวทีเนี้ยอันทรงเกียรติจริงๆ
ได้เลย อืมอืม
แล้วปีนี้รับรองว่า ก็ว่าต้องสุดยอดจริงๆ แล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
ได้เลยขอบคุณมาดามกอล์ฟมากค่ะ